สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมก็กำลังเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะครับผมบินไปเช้าเย็นกลับจะไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ก็วันนี้จะเป็นวันพิเศษเพราะว่าผมจะได้เข้าไปเรียน ชิมาโน่กับ hahhong นะครับผมสาเหตุก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะรู้ว่าทำไมเราต้องไปเรียนเกี่ยวกับการตั้งเกียร์ชิมาโน่ด้วยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมเดือนตุลาคมเนี่ยอยู่ๆมันก็ปรากฏขึ้นมาใน YouTube ปุ๊บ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 ไปหมดเลย การเปิดตัวของเกียร์ชุดใหม่ก็คือตัวเกียร์ Shimano อ่า range ใหม่นะครับผม เก้าสองศูนย์ศูนย์ ก็คือตัว Dura-Ace ตัวใหม่ แล้วก็ตัว Ultegra ที่ทำออกมาก็คือตัว แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมเป็น Semi Wireless แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ในการทำเป็น Wireless อะไรต่างๆเนี่ย ก็ทำให้ Product ตัวใหม่ออกมาเนี่ยเขาจะต้องไป training กันใหม่หมดเลย จริงๆถามว่าทำได้ไหม Di2 ทำได้ต้องหกปีกว่าแล้วนะครับผมที่ทำได้ผมทำตั้งแต่ตอนที่แบตมันอยู่ด้านนอกอะยังไม่เป็นแท่งอะแล้วก็เอาไปใส่รถจักรยานครับทำเล่นๆฮาๆนะครับผมเมื่อสมัยหกปีก่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเป็นอะไรที่ไม่ยากนะครับผมแต่ตอนนี้ มันเปลี่ยนไปเยอะเลยอย่างเช่น การการ connection ที่ไม่ใช่สายอีกแล้วตอนนี้เป็น semi wireless หรือจะเป็น wireless ก็ได้นะครับผม เป็นสายก็ได้เป็น wireless ก็ได้แล้วก็การทำงานต่างๆกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะครับผมมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ เขาก็เลย ไม่ขายให้นะครับแต่ผมก็เห็นนั้นขายกันเต็มบ้านเต็มเมืองนะเขาก็เลยไม่ขายให้กับ dealer จนกว่าคุณจะได้ training กับศูนย์มาตรฐานชิมาโน่นะครับผมแล้วก็ผมพลาดรอบแรกคิวเต็มไปก่อนนะครับอันนี้เป็นรอบที่สองที่สามอะไรสักอย่างแล้วแหละแต่ว่า เขาไม่รีบทำอยู่ดีเพราะว่าตัวชุดเกียร์มันขาดตลาดนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็ค่อยๆ train ไปตอนแรกผมจะมารีวิวให้ฟังแล้วแต่ผมยังไม่เห็นของจริงยังไม่มีความรู้จริงผมก็เลยยังไม่มารีวิวตัวชุดเกียร์ให้ฟังเดี๋ยวอนาคตเราไปเจอของจริง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแถมยังไม่พอนะครับเรามีความรู้กับการ training ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะรีวิวได้ดีกว่าเดิมโอเควันนี้จะมาเก็บบรรยากาศนะครับผมพาไปเที่ยว hahhong ว่าตึก hahhong เป็นยังไงการ training เป็นยังไงอะไรต่างๆ vlog นี้มีประโยชน์ครับโอเคเดี๋ยวไปเดินทางด้วยกันเจอกันครับ
คำสั่งต้อนรับ จะทำการส่งสิ่งของ
ตอนแรกก็กลัวนะ บอกว่าเขาจะตรวจอะไรหรือเปล่า ต้องมีวัคซีนมี เอ ที เค มีอะไรไหม ก็ขึ้นเครื่องเดี๋ยวนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้ขึ้นมาสองปีละ ทุกอย่างก็เหมือนเดิม ก็ยื่นบัตรประชาชนเฉยๆนะครับ ตรวจเทอร์โมมิเตอร์ เนี่ยมีเทอร์โมมิเตอร์ให้ตรวจ แล้วก็ขึ้นปกติเลย ไม่ได้ถามถึงวัคซีน ไม่ได้ถามอะไรสักอย่างเลยครับผม ทีนี้การเดินทางก็กลับมาเป็นปกติละถึงแล้วครับตึก hahhong เห็นไหม ด้านหลังเห็นไหม ผมมีเรียนตอนบ่ายโมง ตอนนี้เที่ยงห้าสิบแปดเห็นไหม ผมเป็นคนไม่สายนะ ไปดูกัน hahhong สวัสดีครับ นี่ก่อนเข้าก็มีการตรวจ เอ ที เค
ค่ะ
เล็กน้อยใช่อะไรครับ น้ำลายขุ
น้ำลายค่ะ
ใช่ครับ
เตรียมน้ำลายไว้เลยนะ
แห้งอ่ะยังไม่ได้กินน้ำเลยตั้งแต่เชียงใหม่ ครับ
เตรียมน้ำลายไว้เยอะๆสอง
ครับ ชัดเจนครับ อันเดียวนะครับ อ่า โอเค เข้าได้ ถ่ายรูปก่อน
ค่ะ
นึกว่าจะเกมอยู่กรุงเทพซะละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่เป็นชิมาโน่ทั้งหมด ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ขายใช่ไหมครับ เป็น display ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ การการค้าพี่เขาดูพวกโปรด้วยเนาะพวก
ใช่ครับ
เลเซอร์
อ๋อ นี่คุณกันเหรอ
อ๋อใช่ครับผม
อ๋อ สวัสดีครับผม
ไม่เคยเจอ
ครับ
อันนี้เป็น display ตัวโชว์ของผลิตภัณฑ์ที่บริษัทนำเข้าทั้งหมดนะในเครือชิมาโน่
ใช่ครับ นี่เพิ่งส่งเข้ามาว่าโปรนะ อีกหน่อยร้านปาไม้ก็จะมีพวกโปรนะครับผม multi-tool ต่างๆ แล้วก็แฮนด์ เดี๋ยวหน่อยจะก็ค่อยๆทยอยเข้าไปนะครับ
ก็จะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปนะฮะก็จะมีตั้งแต่
อ่าใช่ครับ
ตัวนี้ แอล ที จะมี พี แอล ที แล้วก็ตัว Vibe ที่เป็นตัวท็อปนะครับ
อันนี้ก็เป็นคาร์บอนแล้วเนี่ยครับ เริ่มเป็นคาร์บอนซ่อน
ใช่
ไว้
ก็จะมีเป็นตัวอลูเหมือนกันครับผมแต่ลูกค้าสนใจ ก็จะมีทั้งกลมและแบน
อ๋อ
ดี แอล ที ก็จะเป็นรุ่นรุ่นกลาง เป็นที่นิยมนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวอีก ไม่นานเจอกัน
ใช่ครับ
ที่ร้าน ตัวนี้มีผ้าพันแฮนด์ด้วยมี
ถ้าเป็นแอมขาย ดีครับราคาโอเคเลย
dropper seat ตัวนี้นะครับผมอ๋อมีหลายสี
ใช่ครับผม
dropper seat post ก็มี
ใช่
เบาะอ่าตัวตัวนี้ดังดังพวกเบาะ
ใช่ก็จะมีตอนนี้ก็จะมี Falcon มี Stealth แล้วก็มีตัว Aerofuel เป็นเบาะไกลนะฮะ
อ๋อ ครับ อืม อุปกรณ์ก็มี Torque Wrench Torque Wrench ก็มี
ใช่ เผื่อเอาไว้ service ที่ร้านหรือคนสนใจได้
ครับ โอเคหูรองเท้า
ลองดูรองเท้านะ
อ่ะ
ตัวรองเท้าก็จะมีตั้งแต่ตัวท็อปยันตัวเริ่มต้นนะก็จะมีอาร์
ขอ ขอชม
ซีเก้า
ขอชมเริ่มต้นหน่อยครับเริ่มต้น
อ่าตัวเริ่มต้นใช่ไหมครับก็จะมีเป็น อาร์ ซี สาม ครับ ตอนนี้ก็จะมีสามสีนะฮะมีขาวแดงดำนะครับผม
อ๋อ
ก็สำหรับใครหารองเท้าตัวเริ่มต้นเนี่ย Shimano ก็มาตอบโจทย์
ตัวนี้นิยมมากเลยครับ
เออผมเห็นลูกค้าหลายๆคนก็
ครับ
ซื้อมานะครับผม
มันคุ้มค่ามากนะ
ช่วงนี้ก็รอรอไว้ราคาเนี่ยก็จะมาขายตัวชิมาโน่นะครับอาร์
อย่างใส่สบาย ใช่
ซี สาม นะครับ
ครับ
ครับผม
ออกแบบได้ modern มากเลยมินิมอลมีรัดตัวเดียวด้วย
ใช่
ปั่นไปปั่นมาปรับได้
ข้อดีของเขาเป็น
นะ
Surround Upping Wrapper ด้วยก็แบบห่อหุ้มเท้าไปอย่างนี้เลย ก็ทำให้ใส่สบายมากยิ่งขึ้น
ครับอืม
แต่จะแนะนำคู่กับรุ่นห้าด้วยครับ อาร์ ซี ห้า
ใช่
สี่ห้าครับ
คือห้าเนี่ยมันจะกระชับกว่าอีก
ใช่ก็จะ
มันจะเพิ่มกันนิดหน่อยเราก็ได้ความกระชับได้ความพรีเมียม
อาร์ ซีห้า
ได้ performance ที่
ก็จะ
พื้นก็จะ
เพิ่ม
พรีเมียมขึ้น
stiff กว่า
อืม ครับอืม บอก เดี๋ยวราคาว่ากันเดี๋ยวตัวท็อปสุดคืออะไรเอ่ย
ตัวนี้ครับ
อาร์ซีเก้า ครับ
บนสุดเลย
เก้าศูนย์สอง ครับตัวใหม่
อ่านว่าอะไรเนี่ย
เอสไฟครับแล้วก็
เอสไฟ
เอสไฟ
นี่ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้ตัว Limited
ตัวนี้เป็นตัว Limited Dura-Ace ครับผม
อ๋อครับ
สี Dura-Ace ตัวใหม่ ตัวสี Limited จะมี glitter เข้าไปนิดหนึ่งให้แบบเป็นประกาย
อ๋อครับผม
เนี่ยครับให้สังเกต
ตัวนี้ก็ตัวสูงสุด
โอ้โห carbon stiffness
สิบสอง นะฮะตัวนี้ตัวท็อปสุด
สิบสอง ท็อปสุด
อีกอย่างหนึ่งหลายคนไม่รู้ความจริงมันเป็นพื้น full carbon นะครับผม ไม่ใช่แค่ตรงนี้ พอดีเขาเย็บหนังปิดมาเฉยๆใช่เป็น
อ๋อเย็บหนังจริงๆเป็นคาร์บอนแล้วก็เย็บเย็บมาเปลี่ยน
full carbon ทั้งหมดครับ
อ๋อครับผมนี่แน่นอนเจอกันที่ร้านปาล์มไบค์
จะถ้ารองเท้าครับคุณปาล์มจะแนะนำสองสองอุปกรณ์สองชิ้นนี้ด้วย คือตัวเนี้ยเอาไว้วัดไซส์รองเท้า
ครับ
เวลาลูกค้าเข้ามาลองที่ร้านเราอะถ้ามีตัวเนี้ยเราเป๊ะๆเลยว่า ลูกค้าควรจะใช้ไซส์ไหน
อื
บางทีเราเหมือนเข้าใจมาทั้งชีวิตว่าเราไซส์สี่สี่
ม ครับ
พอมาใส่เครื่องนี่จริงๆไม่ใช่เราสี่สามจุดห้าก็ได้นะหรือสี่สามก็ได้นะอะไรเงี้ย
ครับ โอเคนะเริ่มละนะครับไปก่อนนะครับ นี่เพียบเลยหมวก ฝั่งเลเซอร์
เริ่มต้นของการ training นะครับ ตอนนี้ก็เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ยอมขายให้กับ dealer ที่ยังไม่ได้อบรม ก็คือเขาจำกัดการขายข้ามแดนนะครับผมเป็นข่าวดีของคนไทยรู้ไหมเอ่ยว่า Shimano ตัว Di ต่างๆ ในประเทศไทยขายค่อนข้างราคาพิเศษ เมื่อเทียบกับในโลกนะครับผมถูกไปหลายเปอร์เซ็นต์เลย เขาก็เลยกลัวสินค้าแย่งกัน แล้วก็ไม่พอจะไปเดือดร้อนกับ importer แต่ละประเทศนะ มันก็เลยต้องบล็อกไว้นะครับผมว่าสินค้าชิ้นนี้ไปที่ไหนทำอะไรติดตั้งโดยอะไรนะครับผมแล้วก็ต้องติดตั้งด้วยทีมงานมืออาชีพเท่านั้นนะ เพราะว่าตัวใหม่มามันค่อนข้างเล็กกว่าเดิม sensitive กว่าเดิมนะครับผมอย่างเช่นตัวสายไฟอะไรต่างๆ ก็เปลี่ยนใหม่หมด ตัว จูนกล่องรับสัญญาณอะไรทุกอย่างก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมรวมไปถึงเครื่องมือในการถอดเข้าออกของสายต่างๆ ด้วยเมื่อก่อนเราสามารถใช้มือได้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าสายมันเล็กกว่าเดิมมันจะขาด ช่วงตอนแรกเราก็จะเรียนกันแต่ทฤษฎีอย่างเดียวนะครับผมว่าตัวนี้สามารถใช้อะไรได้บ้าง ผมก็ได้ถามคำถามคาใจนะครับผมเพราะว่าเห็นหลายๆคนเหมือนกันที่บอกว่าจานของ สิบสอง speed สามารถใส่ สิบเอ็ด speed ได้ ก็ไปถาม Shimano Shimano ก็เลยตอบบอกว่ามันสามารถใส่ได้ก็จริงแต่ว่าการสึกหรอแล้วก็การเสียของฟันจานหน้านะครับผมมันก็จะถูกรับหมดรับประกันไป เพราะว่าเราไปใช้ผิดนะครับโปรไฟล์ของโซ่จะไม่เหมือนกันนะระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับผมหลังจากนั้นเราก็มาศึกษา detail กันเพิ่มเติมว่าเรา ตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรเข้าไปบ้างนะครับผม feature การต่างๆ การ setting เราเรียนทฤษฎีกันก่อนประมาณ สอง ชั่วโมงแรก และหลังจากนั้นอีก สอง ชั่วโมงหลังนะครับ ก็กลายเป็นการ training กันแบบเต็มตัว พี่ๆที่เข้ามา train แต่ละคนนี้ก็เป็นช่างใหญ่เป็นเจ้าของร้านจักรยานกันทั้งนั้นนะครับผมความรู้ค่อนข้างแน่นๆกันเลยนะ ไม่ธรรมดากันเลยนะครับผมแล้วก็ตอนมาปฏิบัติกันนี้ก็โชคดีครับผมผมได้จับตัว Dura-Ace ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมรหัส เก้าสองเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ถือว่าเทคโนโลยีเขาสุดยอดจริงๆเลย รวดเร็วทันใจ แล้วก็เปลี่ยนจากการทำคอมพิวเตอร์นะ ตอนนี้ก็กลายเป็นใช้แอปพลิเคชันในมือถือนะครับผมมันสะดวกกว่าเดิมง่ายกว่าเดิมรวดเร็วกว่าเดิมนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้เหมือนเดิมนะ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ก็สามารถ setting maintenance ได้ลึกกว่านะครับผมเช็ค default ต่างๆ ด้วยคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้ดีกว่า แต่เดี๋ยวนี้มันสะดวกก็แค่พกมือถือเครื่องเดียวก็สามารถออกงาน setting ต่างๆ ได้กับตัว Dura-Ace นะครับผม นอกจากนั้นยังมีฟีเจอร์อีกมากมาย อย่างเช่นถ้ามันหักข้างนึงเสียข้างนึงก็ยังกลับบ้านได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่า
อันนี้มันนวด
สุดยอดเลยของเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับผมไว้อนาคตอีกหน่อยผมได้ของมาแล้วจะมารีวิวให้ฟัง
ขึ้นไหมยืม E หมายถึงว่ากด E แรก
หลังจากนั้นพอเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็แน่นอนครับเขาก็จะมาเพิ่มเติมว่าเราควรจะไปเรียนที่ไหนทำอะไรได้บ้างนะครับผมมีเพิ่ม มีเรียนเพิ่มเติมทางออนไลน์นะครับสามารถดูได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับแต่ว่าต้องเป็นเฉพาะ dealer เป็นช่างเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้นะใน Access ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ก่อนกลับบ้าน ไม่ได้ครับต้องมี quiz นะครับผมทำข้อสอบกันก่อนก่อนที่จะได้รับประกาศนียบัตรนะครับผมข้อความ ข้อสอบก็ค่อนข้างยากปวดหัวเหมือนกันนะ และสุดท้ายครับผมก็รับประกาศนียบัตรกันไปนะครับผมก็จบการ training เรียบร้อยแล้วต้องขออภัยว่าในคลิปนี้เวลาค่อนข้างจำกัดนะพูดอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับผมไว้เดี๋ยวเจอตัวจริงแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ก็จบกันไปนะครับสำหรับการ training วันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่แบบว่าหนักๆเลยนะครับผมจำนวน สี่ ชั่วโมงเต็มเกี่ยวกับเกียร์ไฟฟ้าล้วนๆแล้วก็สิ่งที่มันพัฒนาขึ้นมานะครับไว้ผมจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังตามเป็นคลิปเป็นคลิปดีกว่า เพราะว่ามันพัฒนาขึ้นเยอะแล้วก็ ดีขึ้นอีกเยอะนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับเดี๋ยวสักพักก็กลับบ้านเลยวันนี้จองตั๋วไว้ ตอนช่วงค่ำกลับเชียงใหม่วันนี้เลยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะว่าตัว Di2 เป็นยังไงเทคโนโลยีของ Shimano เป็นยังไงนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ